การทดลอง Optical Fiber Loss Test เครื่องแรกคือ S L S เครื่อง S L S เป็นแหล่งกำเนิดแสงคงที่ ใช้สำหรับส่งแสงเข้าไปในสายใยแก้วนำแสง ในการทดลองเราเลือกย่านความถี่อยู่ที่ พันห้าร้อยห้าสิบ นาโนเมตร เครื่องที่ สอง คือ O P M เครื่อง O P M เป็นเครื่องวัดกำลังแสงที่ปลายสายอีกด้านหนึ่ง เมื่อเราต่อสายใยแก้วนำแสงจาก S L S เข้ากับ O P M เครื่องจะวัดค่ากำลังแสงที่ได้รับ และแสดงผลเป็นหน่วย D B M นำค่าที่แสดงบนหน้าจอ S L S กับ O P M มาลบกัน เราจะได้ค่า loss ของสายใยแก้วนำแสง และสามารถเปลี่ยนเป็นหน่วยไมโครวัตต์ได้ นี่คือค่า loss ของสายใยแก้วนำแสงในหน่วยไมโครวัตต์ ในการทดลองเราต้องตั้งย่านความถี่ทั้งสองเครื่องให้เท่ากัน สามารถเปลี่ยนย่านความถี่เป็น พันสามร้อยสิบ นาโนเมตรได้ ค่าที่แสดงบนหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปตามย่านความถี่ที่ตั้งไว้ เมื่อต้องการเปลี่ยนหน่วยจากไมโครวัตต์เป็น D B M ให้กดปุ่ม D B M ข้างล่างทางซ้ายของเครื่อง และนี่คือการวัดในหน่วย D B M